สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูเครื่อง Induction Furnace ยี่ห้อ ESD Science ครับ ตัวนี้เนี่ยจะอาศัยหลักการทำงานของสนามแม่เหล็กนะครับ ในการให้ความร้อนวัสดุชิ้นงานที่เป็นโลหะนะครับ ตอนนี้ตัวกลางของเราที่ใช้เนี่ยจะเป็นแท่งสเลดนะครับ เป็นท่อนะครับ มาดูหลักการทำงานของเครื่องนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะมีปุ่มปรับเป็น heating power นะครับ เป็นตัวปรับกระแส ซึ่งเราปรับไว้ที่ประมาณ 250 แอมป์นะครับ ตัวนี้จะเป็นเวลาของเหล็ก heating time นะครับ ที่เราปรับนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น retaining power นะครับ จะเป็นตัวปรับ power อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว retaining time เป็นตัวปรับเวลานะครับสำหรับตัว power ตัวนี้นะครับ เราจะมาทำการสตาร์ทการทำงานดูนะครับทำการสตาร์ทครับ ตอนนี้เครื่องทำงานแล้วนะครับ ตัว heat power ทำงานที่ 250 แอมป์อันนี้เป็นเวลานะครับ เราตั้งไว้ 10 วินาทีนะครับ ตอนนี้เป็น rating time แล้วนะครับ เราตั้งไว้ที่ 350 แอมป์นะครับ เวลาที่ 10 วินาทีเหมือนกัน ตอนนี้จะหมดเวลาแล้วครับ ตัววัสดุร้อนแดงครับ ตอนนี้เครื่องทำการ cool down แล้วนะครับ ตัว heating ตัวนี้เนี่ยทำให้ท่อสเลดร้อนแดงได้ภายใน 10 วินาทีนะครับ